สวัสดีค่ะทุกคนก่อนอื่นนะคะ ปูต้องเกริ่นก่อนนะคะว่าไอเดียคอนเทนต์นี้นะคะ ปูได้มาจากที่ปูไปอ่านเจอมาจาก Vogue นั่นเองนะคะ เพราะว่า Vogue เขาได้เขียนแนะนำข้อมูลไว้นะคะว่าเขานำแบรนด์น้ำหอมนะคะ มาทั้ง หก แบรนด์ที่มีความแพคเกจจิ้งที่มีความสวยเลิศหรูเลอค่ามาเขียนไว้ในในรายละเอียดนะคะ แล้วปูก็อ่านไปนะคะ ก็เจอนะคะว่าเอ้ยปูมีใช้น้ำหอมส่วนตัวอยู่แล้วเนี่ยตั้ง สาม ใน หก แบรนด์ที่ Vogue เขาได้เขียนแนะนำไว้อะไรเงี้ย ก็เลยคิดได้นะคะว่ามาทำเป็นไอเดียคอนเทนต์ดีกว่านะคะ เพราะว่าปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าแพคเกจจิ้งของแต่ละผลิตภัณฑ์เนี่ยก็มีความออกแบบกันมาสวยหรูมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะน้ำหอมเนี่ยก็เป็นอะไรที่แพคเกจจิ้งแต่ละแบรนด์เนี่ยก็มีความสวยงามแตกต่างกันไปนะคะ นอกจากที่เราจะได้ความหอมแล้วเนี่ยแพคเกจจิ้งเนี่ยเราก็สามารถนำมาประดับตกแต่งบ้านได้ด้วยนะคะ ที่ใครถ้าใครได้เป็นแบบแนวที่ชื่นชอบน้ำหอมนะคะ หรือว่าเป็นสาวกน้ำหอมเนี่ยในเรื่องของแพคเกจจิ้งแล้วเนี่ยก็เชื่อว่านะคะ ถ้าใช้น้ำหอมหมดไปแล้วเนี่ยก็สามารถนำมาเก็บไว้เป็นของสะสมของเราได้ในตัวนั่นเองนะคะ ทุกคนก็นั่นแหละปูก็มีเนี่ยทั้งสามแบรนด์นี้นะคะ ก็นอกจากสามแบรนด์นี้ก็มีกลิ่นอื่นด้วยนะคะ เพราะว่าปูเป็นคนที่ชอบใช้น้ำหอมมากกว่าหนึ่งขวดนะคะ แล้วก็ชอบในกลิ่นที่มีความละมุนนะคะ บางเบาไม่ชอบเป็นกลิ่นอะไรที่เป็นเรื่องของกลิ่นที่ฉุนหรือแรงไปเลยนะคะ ก่อนจะทำการซื้อก็ค่อนข้างที่จะไปดมมาก่อนนะคะ ไปดมตัดสินใจว่ากลิ่นมันโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถึงจะทำการตัดสินใจซื้อ แล้วก็สามกลิ่นนี้นะคะ ก็เป็นกลิ่นที่หอมละมุนมากๆเลยค่ะ แล้วก็ให้ความสดชื่นมากๆเลย มาดูที่กลิ่นแรกกันก่อนค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นของ Burberry London นะคะ หรือว่า Burberry Eau de Parfum นะคะ ก็ปูใช้เนี่ยหมดขวดแล้วจริงๆนะคะ ทุกคนคือแบบเกลี้ยงนะเกลี้ยงมากๆแล้วนะคะ แล้วก็กะว่าจะซื้อมาเป็นขวดที่สองนะคะ เพราะว่าชอบในกลิ่นของ Burberry มากๆ คือ คือแบบว่าคิดว่าถ้าใครได้ใช้กลิ่นน้ำหอมของ Burberry เนี่ยจะมีความรู้สึกชอบในกลิ่นของน้ำหอมของ Burberry นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะคะ แต่ว่าปูชอบรุ่นนี้มากๆ เพราะว่ารุ่นนี้ กลิ่นเขามีความหอมละมุนมากๆเลยค่ะ คือเปิดเปิด ขวดมาเนี่ยนะคะ คือแบบว่าเป็นกลิ่นของกุหลาบนะคะ แล้วก็มะลินะคะ แล้วก็มีความผสมผสานให้ความสดชื่นไปด้วยดอกส้มแทงเจอรีนั่นเองนะคะ ซึ่งมีความละมุนมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็ให้ความรู้สึกแบบคลาสสิกแล้วก็หรูหรามากๆ ถ้าเกิดเปรียบเทียบเป็นหญิงสาวเนี่ยจะเปรียบเทียบเป็นหญิงที่มีความ เย้ายวนนะคะ มีเสน่ห์แล้วก็สวยหรูดูแพงเลยค่ะทุกคน แล้วก็เขาจะเบรกด้วยกลิ่นของโทนไม้นะคะ กลิ่นของโทนไม้ก็คือ sandalwood แล้วก็มัสนั่นเองนะคะ แล้วก็นั่นแหละคือนอกจากที่เป็นน้ำหอมที่หอมมากๆแล้วเนี่ย Burberry นะคะเขาก็ยังมีแพคเกจจิ้งที่สวยงามแล้วก็น่าสะสมด้วยเช่นกัน เพราะว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Burberry เลยนะคะ ที่เขาจะออกแบบแพคเกจจิ้งมานะคะ ให้เป็น เป็นสไตล์ของ Burberry เลยนั่นเองนะคะทุกคนก็นั่นแหละคือสวยงามมากๆเลยค่ะสำหรับแพคเกจจิ้งของเขานะคะทุกคนแล้วก็ปูก็ชอบกลิ่นนี้มากๆเลยค่ะ ค่ะมาในส่วนของ Gucci นะคะ Gucci ตัวนี้ก็จะมี Gucci Flora by Gucci Eau Fraîche นะคะก็ให้ความหอมละมุนบางๆเบาๆมากเลยค่ะเหมือนคือเขาจะนำกลิ่นของเป็นแบบดอกไม้นานาชนิดนะคะแต่ว่าเป็นกลิ่นที่ไม่ได้เป็นดอกไม้จ๋านะคะเพราะว่าเขาจะมีตัดของกลิ่นของโทนไม้แล้วก็ผลไม้ไปบางส่วนบางๆเบาๆด้วยนั่นเองนะคะกลิ่นมันเลยออกมาเป็นความที่มีความกลมกลืนกันด้วยนั่นเองนะคะคือไม่มีแบบกระโดดไปทางกลิ่นดอกไม้แบบมากจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาจะมีความกลมกลืนในกลิ่นมากๆคือให้ความที่เป็นแบบว่ารู้สึกสดชื่นนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเปรียบเป็นหญิงสาวเนี่ยจะเป็นหญิงสาวที่มีมีความแอบแฝงไปด้วยความอ่อนโยนนะคะมีความที่เป็นสาวมาดมั่นมั่นใจนะคะแล้วก็เป็นความสวยหรูดูแพงนะคะทุกคนนอกจากเป็นความหอมที่ได้มาแล้วเนี่ยแพคเกจจิ้งก็มีความสวยงามมากๆเลยนะคะทุกคนแล้วก็น่าสะสมมากๆเลยเนี่ยขวดก็มีความโก้หรูมากๆเลยค่ะทุกคนแล้วก็กลิ่นเนี่ยก็ให้ความสดชื่นหอมละมุนมากๆเลยค่ะลงตัวมากๆเลยนะคะแล้วก็มาอันสุดท้ายนะคะอันนี้ก็จะเป็น Moschino ที่ปุ๊กเพิ่งทำรีวิวไปล่าสุดนะคะ Moschino Gold Fresh Couture นะคะก็จะให้กลิ่นเป็นที่แบบ fruity นะคะหรือว่าเป็น แนวผลไม้นะคะกลิ่นแบบผลไม้หวานๆหอมๆเปรี้ยวๆอะไรเงี้ยนะคะปนกันแต่ว่ากลิ่นออกมามีความละมุนมากเพราะว่า top note ของเขาเนี่ยจะเป็นผลไม้นะคะเช่นเกรปฟรุตมะม่วงส้มอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็มีความเบรกไปด้วยของกลิ่นของดอกไม้นะคะเป็น jasmine เป็นดอกลิลลี่นะคะแล้วก็มาผสมผสานเข้ากับกลิ่นของโทนไม้ด้วยก็มี sandalwood แล้วก็มัสอะไรอะไรพวกนี้รวมกันดูเป็นแบบว่าที่มีความเป็นโทนที่แบบว่าลงตัวสำหรับกลิ่นมากๆเลยค่ะทุกคนสามกลิ่นนี้นะคะจะบอกว่าหอมละมุนมากๆเลยแล้วก็ให้ความสดชื่นมากๆเลยค่ะทุกคนนั่นแหละ คือปูก็เป็นคนที่เวลาจะซื้อน้ำหอมก็ค่อนข้างที่จะพินิจพิจารณาอยู่นานพอสมควรเพราะว่า คือค่อนข้างซีเรียสถ้าเราซื้อมาแล้วเราแบบว่าเฮ้ยทำไมมันฉุนทำไมทำไมกลิ่นมันไม่โอเคอะไรเงี้ยนะคะก็ดูแล้วดูอีกดมแล้วดมอีกอะไรเงี้ยนะคะทุกคนก็นั่นแหละคือค่อนข้างที่จะตัดสินใจ นานอยู่พอสมควรกว่าจะได้มาสักกลิ่นหนึ่งอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่ามันต้องถูกใจจริงๆถึงจะซื้อมานั่นเองนะคะทุกคนก็นั่นแหละค่ะถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะก็เขียนไว้นะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะขอบคุณค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ